นี่นะครับกันตภณโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่อาจารย์21เนาะ
เออ
21 เมษายน 2562 นะครับ ก็ตู้ที่ลงคลิปนะครับก็มาได้มาติดตั้งให้ท่านอาจารย์แล้วนะครับ ผม ก็เป็นการตอนนี้ก็ ใช้ร่วมกับไฟฟ้าบ้านนะครับ220เป็น pure นะครับ เป็น pure คลื่น50 เฮิรตซ์แท้นะครับ สเปกตรัม ที่ตัวประกอบนะครับ ก็คือ สามารถสลับการใช้งานนะครับ อันนี้ก็มี boost แต่ ไม่ได้ขึ้น boost นะครับ ไม่ได้ขึ้น boost เพราะว่ามันมี2ตู้ตัวนี้เป็น boost เป็น boost อันนี้เพราะว่าแผงอาจารย์มีแบตน้อยตัวนี้ อันนี้ก็ แบตตัวนี้ใช้มาก็3 ปีใช่ไหมอาจารย์
จ้ะ
3 ปีแล้วเนาะก็จำหน้าค่าตาท่านได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า3 ปีที่แล้วแต่ก่อนใช้เป็นของตลาดเนาะอาจารย์
อ่า
เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์ไฮบริด3,000 วัตต์เนาะ
อืม
3K นะครับ
อืม
ก็ใช้มา3 ปีก็ปรากฏว่ามีปัญหา
อืม
เพราะอะไรนะครับ ก็คือ เวลามันหมดไฟกลางคืนนะครับ มันหมดพออินเวอร์เตอร์ตลาดนะครับ พอมันหมดไฟปุ๊บแล้วตั้งระบบไม่เสถียร ไอตัว ATS ตัวนี้ก็สลับไปสลับมา เพราะว่า เอาง่ายๆท่านที่เคยใช้ระบบโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ตลาดเวลามันปิดไปใช่ไหมครับ พอมันปิดไปโวลต์มันก็จะขึ้นนะครับ แต่เวลาพอมันเปิด การเปิดก็คือแบตมันจะหมด พอแบตมันจะหมดพออินเวอร์เตอร์ทำงานสังเกตนะครับ พออินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วโวลต์มันก็จะตกลง โวลต์มันตก อันนี้คือแบตมัน ยังชาร์จเต็มอยู่นะครับ อันนี้ก็เปิดแล้วอินเวอร์เตอร์เป็นไฟ220สเปกตรัมนะครับ แต่ว่าพูดถึงนะครับ พูดถึงคือยกตัวอย่าง เวลาอินเวอร์เตอร์แบตมันใกล้จะหมดนะครับ เวลาเราใช้งานพอแบตมันหมดปุ๊บ มันต่ำกว่าโวลต์นะครับ สมมติมันต่ำสมมติระบบ24นะครับ มันจะมาตัดอยู่ที่ระบบอยู่21โวลต์หรือ20โวลต์กว่าๆพอมันปิดไปปุ๊บทีนี้โวลต์มันก็จะเด้งขึ้นนะครับโวลต์มันก็จะเด้งขึ้นเหมือน test การปิดอินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยว พอเราปิดปุ๊บโวลต์มันก็จะขึ้นสังเกตนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับโวลต์มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันขึ้นแต่อันนี้มัน limit คือมันเต็มแล้วแบตมัน ใช้งานไปแค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าชาร์จไว้นาน นะครับ แต่เวลาเราเปิดอินเวอร์เตอร์พอเราเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ โวลต์มันก็จะตก สังเกตนะครับ พอมันมี load แล้วมันก็จะตกอย่างนี้ครับ นี่ครับมันจะลดมาอย่างนี้นี่แหละครับหลักการเวลาอินเวอร์เตอร์เวลามาใช้สลับกับไฟบ้านของตลาดนะครับ มันจะสับสน ATS ก็จะสับไปสับมานะครับ ทีนี้อินเวอร์เตอร์มันก็จะพังนะครับ เพราะว่าระบบของเขาเนะ่ะเวลาอันนี้สเปกตรัมนี่ เวลามันปิดแล้วปิดเลยครับไม่เปิดเอง แต่จะเปิดเองเมื่อ จะเปิดเองต่อเมื่อโวลต์มันถึงระดับ 24-25 โวลต์ก็คือตอนเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วเป็นไฮบริดนะครับผม และเป็นไฮบริด ก็กดติดตามครับบางทีข้อมูลมันก็พูดไม่ละเอียดนะครับผมเพราะว่าเวลามันก็น้อยนะ อันนี้ก็มา ติดตั้งให้อาจารย์นะครับ ก็ตอนนั้น3 ปีที่แล้วนะครับถ้าท่านติดตามคลิปก็3 ปีที่แล้วอันนี้ก็ใช้ทั้งหลังมีใช้ตู้เย็นได้หุงข้าวได้ซักผ้าได้แล้วก็มีปั๊มน้ำ auto ถ้าเป็นแอร์ก็เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ได้นะครับตัวนี้ 5,000 วัตต์เดี๋ยวจะให้ดูข้างในแต่เป็นไฟ AC ยังเปิดนะครับ แต่จะ ถอดให้ดูข้างในครับ ATS มันก็จะสับเพราะเชื่อมไฟบ้านถ้าเราถอดนะครับก็จะสับการใช้งานแล้วใช้งานอย่างยาวนานนี่ครับก็ใช้ไฟบ้านตลอดถ้าโซลาร์เซลล์มันไม่มี นะครับ แต่ว่าเวลามันปิดก็คือปิดเลยมันจะเปิดรุ่งเช้าวันใหม่นะครับผม นี่นะครับ 5,000 วัตต์นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ pure sine wave นะครับ pure sine wave แท้นะครับท่านจะรู้ดีถ้าติดตามเรื่องระบบอินเวอร์เตอร์นะครับเป็น pure นะครับบอร์ด pure นะครับ MOSFET ก็ตัวละ200 แอมป์นะครับ20 ตัวแล้วหม้อแปลงนี่ก็คือ transformer จะให้กำลังสูงนะครับแล้วก็ทนความร้อนครับนี่พัดลม auto smart fan ยังไม่หมุนนะครับ ต้องร้อนจริงๆครับ ร้อน 45 องศานะครับอันนี้ ไม่ร้อนนะ อาจารย์ลองคำดูไม่ดูดก็ไม่ดูด แล้วลูกใหญ่นะครับนะ เป็นทองแดงแท้สั่งพันพิเศษครับ150 แอมป์นะครับ ท่านที่ติดตามคลิปตอนนั้นก็100 แอมป์ก็ทำเป็น 4,500 วัตต์นะครับอันนี้จัดให้อาจารย์ใหญ่เลยแล้วเป็นไฮบริดนะครับ ข้อดีก็คือโวลต์สูง ถึง100ถึง120 โวลต์ก็แล้วแต่แต่อันนี้เป็นระบบ 24 แต่ว่าโวลต์สูงระดับไหนก็แล้วแต่อินเวอร์เตอร์จะไม่ตัดการทำงานนะครับเป็นไฮบริดดึงมาโดยตรงเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ โดยไม่มีสะดุดนะครับผม แล้วก็ปิดเปิดเองอัตโนมัติเมื่อไฟไม่พอมันตัดไปอยู่ 15 โวลต์แต่ว่านานครับ 15 โวลต์ ถ้าตัดไปแล้วตัดไปเลยทีนี้เปิดเองมันก็จะเปิดอยู่ที่ 25 โวลต์นะครับจะเปิดอัตโนมัติถ้าโวลต์ถึงอย่างนี้นะครับมีแดดมาร่วมมันจะเปิดอัตโนมัติครับ ก็ AC จะวิ่งแต่ถ้าโวลต์มันต่ำมา ระดับประมาณ 20 โวลต์ 18 19 โวลต์นะครับแล้วก็มาตุดตัวสตาร์ทเริ่มก่อนได้นะครับ กดตัวนี้เริ่มปุ๊บมันก็สามารถวิ่งกดทีเดียวปุ๊บมันก็วิ่งได้แต่อันนี้เปิดไว้ตลอดนะครับผมนี่ครับไฟ AC นะครับ อันนี้ก็ ให้ดูนะครับก็มี boost ด้วย boost กับไม่ boost ต่างกันยังไงนะครับท่านเคยดูนะครับ สมมติว่า boost ไฟไม่พอนี่ครับตอนนี้ยังไม่ boost นะ ชาร์จปกตินะครับผมคือตอนนี้แบตเต็มแล้วแต่ boost นะท่านสังเกตนะครับเมื่อ boost ขึ้น boost converter นะครับที่ขายในเว็บนะครับนี่ครับใช้ได้จริงๆลูกค้าที่เอาไปใช้เนี่ยคุ้มค่าครับแล้วก็จากแผงน้อยไฟไม่พอเนี่ยเอา boost ไปนี่สุดยอดครับผม ลองดูนะครับปึ๊บนี่ครับ ขึ้นแล้วครับผมแต่ boost นะ ก็ตอนนี้แบตมันเต็มที่เพราะว่ากระแสไม่ขึ้นแล้ว นะครับมันจะขึ้นนิดหน่อยเนี่ยครับเนี่ย ก็มาจากแผงจะขึ้นนิดหน่อยก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับผม นะครับแรงดันแผงต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะครับผมพอระบบ24นะแผงการชาร์จมามันต้องมา40โวลต์อย่างน้อยๆ35ครับ นะครับเพราะฉะนั้นดันแบต24ได้นะครับถ้าเอาลงมันจะต่างกันนะครับท่านดูนะครับ นี่ครับถอยลงมาเลยครับต่างกันตอนนี้แบตเต็มนะครับ คือ boost นี่เมื่อแบตมันเต็ม เข็มแอมมันจะลงนะครับผมเมื่อแดดแรงๆ แต่ถ้าแบตยังไม่เต็มเข็มแอมมันจะขึ้นมาตามระดับการชาร์จนะครับ เมื่อเริ่มเต็มแดดแรงก็เข็มแอมนี่ครับสังเกตง่ายแต่ว่าเต็มแล้ว มันก็ตัดอัตโนมัตินะครับผม boost อินเวอร์เตอร์ตอนนี้ก็ไปสาธิตนะครับ ใส่ในบ้านทั้งหลังเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ นะครับจะใช้โซลาร์เซลล์ไปละเอาง่ายคือถอดไฟบ้านออกเลยดีกว่านะครับนี่นะครับ ถอดไฟบ้านออกเลยนะครับไม่ได้เชื่อมแล้วเป็นโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับนี่ นะครับไม่ได้เชื่อมแล้ว แต่อันนี้ก็จะหันไปโซลาร์เซลล์ธรรมดานะครับผมนี่ครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับผม ธรรมดานะครับ 5,000 วัตต์นะครับ เดี๋ยวถามทีมงานที่เราชั่งวันนั้นหนักเท่าไหร่นะ รวมทั้งหมดกี่กิโล
60กว่า
60เท่าไหร่
60 โล 60.2
60.2 ขีดนะครับผมเฉพาะหม้อแปลงยังล่อไปเกือบ30 โลนะครับน่าจะอุปกรณ์ไฮบริดอะไรอีกนะครับผม 60.2 กิโลกรัมนะครับผมถ้าลูกใหญ่นะ150 แอมป์นะครับไปดู ท่านอาจารย์นะครับผม อยู่ในบ้านอาจารย์สัมภาษณ์ในอยู่ที่ไหนเผื่อเขาลืมหลายปีแล้วตอนนั้น
อะไร อยู่กระสังค่ะ
กระสังอำเภอ
อำเภอกระสังเนาะตรงไอ้
ครับ
ใกล้ๆโรงเรียนกระสังอะค่ะ
ครับปั๊มพีที
อะไรคะ
ปั๊มอะไรปตท
เลยปั๊มปตทมาหน่อยนึงเนาะ
ลอยปั๊ม ครับผมก็อาจารย์อะไรชื่อ
อาจารย์จันเนาะ
อาจารย์จันนะครับ
อ่า
ก็3 ปีที่แล้วนะถ้าคนติดตามก็จะจำหน้าค่าตาท่านได้นะครับ
อ่า
ไปดูในบ้านอาจารย์
เอ้ยเอ้ย
ว่ามีอะไรบ้าง
เอ้ย
มีรองเท้าเปลี่ยนไหม
นี่ บ้านมันรก
ไม่เป็นไรอาจารย์ไม่เป็นไร
อย่าเข้าเลยเอ้ย
แกบอกว่าบ้านรถแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันแกไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับมันก็รกแล้วก็มีหมาอะไรด้วย
นี่
นะครับ
เอาไปจะดูอะไรเนี่ย
อันนี้ก็ใช้งานอะไรได้จริงไหมนะครับผม
จะดูอะไร เบ็ดนี่ไงนี่รองเท้า
ครับ
โอ้ยอย่าดูอันอื่นเลย
เอาที่ใช้ไฟฟ้าหน่อยอาจารย์
นี่ไง
เอาก็เปิดไฟเลยเปิดเลยได้ครับ
นี่
ไฟทุกหลอดทุกดวงนะครับผมเนี่ย
เอาส่งไปข้างบน
หลอดยาวรุ่นเก่าแล้วนะอาจารย์เนาะเป็นประหลาดสตาร์เตอร์ด้วยแล้วก็
เออ อ่า อันนี้ไป
เอาทุกหลอดเลยครับข้างบน
บนเนาะ
ไหนตู้เย็นอาจารย์อยู่ไหนนี่
ตู้เย็น ข้างบนนู่นนะ
อ๋ออยู่ข้างบนเนาะขึ้นไม่ได้
ฮะ
มีตู้เย็นเนาะไม่เป็นไร
ไม่
ไม่ล่วงเกินแกก็เอาขอว่าไม่ใช้อะไรด้วยก็คือหลอดไฟทั้งหลังนะครับผมเป็นหลอดรุ่นเก่าด้วยเนาะอาจารย์
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็มีทีวี
ตู้เย็นแล้วก็
ตู้เย็นพัดลมกี่ตัว
แล้วก็ พัดลมไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ด่ะ
หุงข้าวซักผ้าไหม มีเครื่องซักผ้าก็ใช้ได้เนาะ
เครื่องซักผ้าอยู่ตรงนู้น นอนไปนู่นไปนู่นไปนู่นต้องไปข้างหลัง
นะ ข้างหลังใช่ไหม
นี่ไปนู่นไงประตูนู่น ประตูนู่น
ครับไปข้างหลังนะครับ
เครื่องซักผ้า
ว่าไม่อยากรบกวนท่านแต่ว่ามันว่าใช้ได้งานได้จริงไหมนะครับผมสเปกต่ำใช้งานได้จริงๆครับ
เครื่องซักผ้า
อาจารย์
นอนไปข้างหลังนั่นประตู
ไปลองเครื่องซักผ้านะครับไฟตู้เย็นตอนนี้เปิดตลอดครับตู้เย็น ตู้เย็นกี่คิวอาจารย์ตู้เย็นกี่คิว
อ่าเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดคิวไหนแต่ประมาณ7 คิว
อ่ะ 7 คิวอ่ะประมาณ7กว่าเลยเนาะ
อืม
เครื่องซักผ้า
จำไม่ได้แล้วก็เครื่องซักผ้าสองเครื่อง
เครื่องซักผ้า2 เครื่องอีก
ไอ้เครื่องล้างจานทำได้ไหมน่ะ
ต้องลองครับอาจารย์เพราะมันเยอะตู้เย็นมันกิน24 ชั่วโมงนะ
อ่า นี่ไง เครื่องซักผ้าสองเครื่อง
โอ้สามเนาะ
สองเครื่องแล้วอันนี้ไอ้ที่เครื่องล้างจานยังไม่ได้ใช้
ต้องทดลองครับ
อันนี้เครื่องล้างจาน
เพราะว่าแบตแกก็มีแค่2 ลูกนะครับ
นี่เครื่องล้างจาน
เป็น auto หมดเลยใช่ไหมอาจารย์เอาไม่ auto ที่มันทำงานได้
อะไรไม่ออโต้
อันนี้มันเป็น auto ถัง
อันนี้เครื่อง
ไอ้ที่มันมี2 ถังมันมี
อันนี้เครื่องซักผ้าอันนี้ฝาหน้ากับฝาหน้ากับฝาบน
ครับ
เครื่องซักผ้าที่ใช้อยู่ตอนนั้นโซลาร์เซลล์หมด
ครับ โซลาร์เซลล์หมดเลยเนาะ
เนี่ยอันนี้เครื่องซักผ้า
เพราะว่า 3 ปีที่แล้วอาจารย์ใช้ค่าไฟลดเยอะไหมอาจารย์
ก็พอสมควร
ตอน3ปีที่แล้วก่อนมันจะเสียเนี่ย
อ๋อก็ หลายร้อยอยู่
โอ้ลดได้เยอะนะ
อ่า
ก็แต่ว่ามันเสียเพราะว่าเป็นของตลาดนั้นคือกันตภณทดลองมาหมดแล้วครับ ก็จนมาทำอินเวอร์เตอร์เองนะครับทุกวันนี้ก็มี
อ่า
boost มีอะไร
เนี่ยเครื่องซักผ้าฝาหน้าฝาบน
ครับ 3 เครื่อง ฝาหน้าฝาหลังฝาล่างอะไรก็
นั่นแหละ
ใช้ได้นะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำ1ตัวนะอาจารย์เนาะ
อ่า อ่าปั๊มน้ำนู่น
ปั๊มน้ำ ครับปั๊มน้ำก็ใช้ได้อ่ะก็ไล่ดูนะครับ 5,000 วัตต์แต่ใช้เกินนะครับ ก็ อัน3 ปีที่แล้วก็ยังอยู่ไฟนี่ก็ยังติดเนาะอาจารย์
อ่า
ไฟที่มาเดินให้นี่ครับฝีมือกันตภณนะครับนี่
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่3 ปีที่แล้วนี่แหละ
อืม
ค่าขั้นกดติดตามคลิป <coughs> ครับก็ขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับให้ความอนุเคราะห์ก็ดูแลตลอดนะอาจารย์เป็นยังไงการดูแลดีไหม
อ่า เออตอนแรกคิดว่าไม่ดูแลแต่โทรที่ไรก็ได้กลางคืนก็ได้
<laughs>
<laughs> มีปัญหาเรื่องไฟก็โทรถามได้ตลอด
ครับ24 ชั่วโมง
เออไม่
แต่เที่ยงคืนไม่เคยโทรไปเนาะอาจารย์
ทิ้งลูกค้า คิดว่าทิ้งเหมือนกันแต่ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งใช่ไหม
ไม่ทิ้งตอนแรกก็ใจไม่ดีแต่ก็โอโทรได้ทุกเรื่อง
ดึกดื่นเที่ยงคืนก็โทรไปเนาะ ได้ทุกรอบเนาะ
เออมีปัญหาเวลาช่างเข้ามาติดตั้งเนี่ยก็มีปัญหาแต่โทรถามได้
ครับผม ครับผม ได้นะครับก็
ให้คำปรึกษากับช่างที่มาติดตั้งด้วย
ครับ แล้วเป็นยังไงอาจารย์ให้คำปรึกษาดีไหม
ให้คำปรึกษาทำให้อะไรอะราบรื่นแล้วก็ช่างเขาก็ติดได้ดี
แล้วก็อาจารย์ได้รู้ระบบใหม่ๆด้วย
ได้รู้ว่าวิธีแก้ไขทำยังไง
มันเป็นยังไง
มีข้อแนะนำอย่างช่างก็บอกอะไรอะไรก็โซล่าเซลล์ทีนี้ก็ตรวจพบว่าเออมันมีปัญหาตรงไหน
ครับมันเป็นของตลาดตัวเก่านี่นะครับผมก็ไม่ได้เชื่อมไฟฟ้านะครับนี่นะครับไม่ได้เชื่อมนะครับตอนนี้คือ
อ่า
test ตู้เพียวๆนะครับผมนะครับ test ตู้เพียวๆเมื่อเวลาอันนี้ถ้ามันเป็นระบบนี้มันจะดีเวลาไฟบ้านเราดับนะครับมันจะไม่ดับแต่ถ้าเป็น on grid และ grid tie นะครับ มันจะดับไปหมดเลยครับเพราะว่ามันมีระบบป้องกัน grid tie ป้องกันการช็อตเวลาเขามา service พวกระบบเสาไฟ ต้นเสาไฟฟ้าเวลามันล่มเวลาตัดต้นไม้หรือว่าเขาการสายลงสายหลุดนะครับ มันก็จะปิดตัวเองเมื่อไฟดับไฟฟ้าบ้านดับ grid tie ก็จะหยุดการทำงาน แต่ว่านี้ข้อดีก็คือ ถ้าไฟดับไฟบ้านเราจะไม่ดับอันนี้เขาเรียกว่า off grid นะครับผม off grid แล้วใช้ได้เยอะหลากหลายนะครับ แต่ก็ สเปกตรัมนี่ก็คือพัฒนามาหลายปีแล้วครับ ตอนนี้ก็รอติดตามท่านที่สั่งมือก็ยังสั่งอยู่ครับ ของตลาดก็กำลังตรวจเช็คระบบว่ามันได้มาตรฐานไหมนะครับผม เพราะว่าการต่อสายแต่ละอันนี้ต้องเช็คนะครับผม กำลังท่านที่รอคอยของตลาดก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวออกเมื่อไหร่ก็มีคลิปเมื่อนั้นแหละ นะครับ ก็มีฟิวส์ตัวใหญ่แล้วก็ อันนี้ป้องกัน surge อ่ะเดี๋ยวจะเช็คให้อาจารย์ดูนะ surge protection ป้องกันลูกค้ายังไม่ดูนะครับผม ปกติจะเอาสายแหย่ตรงนี้เลย
อืม
นะครับ นะครับสายแหย่เข้าไปเลย นี่นะครับผม surge protection ป้องกันนะสังเกตนะครับ มันจะปิดระบบเลยนี่นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะดูดแรงขนาดไหนก็ตัดนะครับผม ครับเวลาเอาขึ้นก็ตอนนี้มัน28โวลต์มันจะทำงานเองอัตโนมัติเมื่อเราเบรกเกอร์ขึ้น ดูสังเกต220วิ่งนะครับ ปื๊ดนะครับผม220วิ่งแล้วนี่ก็คือใช้ได้ปกติเบรกเกอร์2ตัวก็ตัดครับผมอันนี้คืองานหนักเวลาอาจารย์จะใช้แบบ ถ้าเกิดมีแบบมีแอร์ด้วยอินเวอร์เตอร์หรือว่าอะไรหลายอย่างก็ขึ้น ก็คือแนะนำให้ท่านเข้าใจแล้วแหละเพราะว่า อันนี้มัน60แอมป์นะครับ63นะ ตัวนี้นะที่เห็นกันนะครับผมเดี๋ยว โทรศัพท์ผมไม่ค่อยชัด63นะอาจารย์ใช่ไหม
อืม
63เนาะ
นี่ต้องให้เด็กๆดูอ่ะเพราะว่า
ไออาจารย์เนี่ยถามจะได้ถามอาจารย์เนี่ย
อ่ะ
โทรศัพท์ไม่ซูม63ไหมนี่
อืม
63เนาะ
อืม
63แอมป์นะครับใช้เฉพาะ63แอมป์นี่ก็เยอะนะครับหลายพันวัตต์แต่ว่า
อืม
กำลังควบคุมมันก็ได้หลายพันวัตต์แต่ว่าเมื่อที่มันหนักจริงๆมันดีดเราก็ใช้ตัวที่2ขึ้นคู่แต่ว่ากี่ตัวมันก็ตัดครับเพราะมันเป็น surge ป้องกันระบบ safety นะครับผม นี่นะครับแย่เข้าไป นะครับผม ตัดทุกตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีจุกจิกครับ ขึ้นยาว220วิ่งปกติครับทนนาน ท่านปี <laughs> นะครับเนี่ย boost ไม่ boost ก็ขึ้นให้ดูเรียบร้อยแต่อันนี้ไฟมันเต็มกระแสไม่วิ่งนะครับ แต่แบตของท่านมันมีแค่2ลูกก็แนะนำอนาคตแหละอันนี้ลองใช้ไปก่อนว่ามันได้ถ้าโหลดเราเยอะมันก็จะกินเยอะนะครับต้องเข้าใจการกินแบตเตอรี่ก็เคยอธิบายในคลิปนะครับกดติดตาม นะครับ คือใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักนี่ไฟฟ้านี่เป็นตัวรองนะครับพอเราเสียบเข้าไปคือเป็น standby ไว้ นี่ครับนี่คือไฟฟ้า นี่โซลาร์เซลล์เป็นหลักมาทางนี้ ถ้าไฟฟ้าดับอะไรมันก็โซลาร์เซลล์ทำงานทั้งหลังครับผม อ่ะวันนี้วันที่
21
21 เมษายน
เมษายน
2562 ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์กันนะครับผมที่จังหวัดบุรีรัมย์นะก็ ดูแลแกตลอดนะครับผ่านไปผ่านมาถ้าบางทีส่วนมากอาจารย์ไม่อยู่บ้านเนาะ ก็ไม่มีเวลานะครับท่านก็ไม่มีเวลาอยู่บ้านมีแต่หมาแมวอยู่นะครับผมก็มีแม่บ้านนะมาคอยให้อาหารหมา ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับก็กดติดตามไว้ครับก็จะมี คลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็กดติดตามแล้วจะมีการลดจิตไทยในบ้านนะครับหลักร้อยจนถึงหลักพันบาทนะครับกันเร็วๆนี่แหละลูกค้าก็ขอมาแล้วก็มีสามารถ ดัน on grid กลางคืนได้นะโดยใช้ boost แล้วก็มีแบตเตอรี่ สามารถสลับการใช้งานได้จะใช้ดันตรงเลยก็ได้หรือว่าจะชาร์จลงแบตก่อนก็ได้นะครับขอบพระคุณครับผม ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ด้วยขอบคุณครับผม
ค่ะค่ะ
พนักงานก็รับแล้วตอนนี้อดหลับอดนอนเมื่อคืน ประกอบตู้ทั้งคืนนะครับผมวันนี้แหละครับคือมาได้อัดวิดีโอแล้วสเปกตรัมนะให้ดูแล้วว่าใช้ได้จริงนะครับขอบคุณครับ